วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านวิลล่าแคลิฟอร์เนีย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับกุ้งอสังหานะคะ กุ้งพาทุกคนมาดูบ้านรีโนเวทอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมอยู่ที่หมู่บ้านภูเก็ตวิลล่าแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเหมือนกันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายหลังนี้เป็นหลังมุมนะทุกคนเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบแปด ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด สอง นอน สอง น้ำ จะสวยขนาดไหนตามกุ้งเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่เราเริ่มตั้งแต่ตรงประตูบานสไลด์ของเขานะทุกคน ซึ่งเป็นประตูบ้านบานสไลด์ที่เบาแล้วก็ smooth มากนี่ดูผลักเบาๆ มัน smooth มากจริงนะทุกคนนี่เข้ามาเลยจ้า ยี่สิบแปด ตารางวาหลังมุมนะคะ ตรงนี้สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ ทุกคนแล้วบ้านหลังนี้มี texture ไม่เหมือนหลังอื่น ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ตรงเสานะคะเขาพยายามทำเขาเรียกว่ากิมมิคที่ไม่เหมือนใครนะคะ นี่กุ้งชอบมากสำหรับ owner เจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะ renovate บ้านที่จะไม่ค่อยเหมือนใครสักเท่าไหร่สวยมีสไตล์เป็นของตัวเองนะทุกคนนี่ดูเสาฝั่งนี้เป็นกระเบื้องแกรนิตสีเทาแบบนี้เลยทุกคนซึ่งตารางอยู่ที่ประมาณน่าจะหลายบาทอยู่นะคะ แล้วก็มุมด้านข้างตรงนี้ค่ะ ข้างบ้านนะคะ จะมีพื้นที่ตรงนี้มีการปูกระเบื้องใหม่นะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นมุมสำหรับกุ้งคิดว่าตรงนี้เราสามารถดีไซน์นะคะปลูกเป็นต้นไม้เป็นกระถางอะไรได้ เพราะว่าเขามีการทำเป็นรูระบายน้ำตรงนี้ค่ะ ทุกคนนี่นะคะ สามารถปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะคะ มีรูระบายทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะคะ อาจจะปลูกต้นไม้เล็ก ๆ ดอกไม้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะ บริเวณข้างบ้านตรงนี้นะคะ สำหรับใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่าลืมบอกไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีหลังคากันสาดด้วยนะทุกคน ซึ่งเขาทำเพิ่มมาให้นะคะ ซึ่งสวยเข้ากับตัวบ้านมากๆเลยค่ะ ในโรงจอดรถตรงนี้ฝ้าเพดานก็มีไฟดาวไลท์ด้วยกันทั้งหมด สี่ มุมนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะสว่างสว่างไสวมากทุกคนมาดูกันนะคะ และนี่เป็นประตูบานสไลด์เข้าบ้านนะคะ ทุกคนซึ่งปกติของเราจะเจอซ้ายขวาเปิดใช่ไหมแต่หลังเนี้ยเป็นประตูเลื่อนบานสเต็ปสาม step แบบนี้เลยค่ะ ลื่นละมุนชอบมากเลยทุกคนซึ่งมันไม่ได้สูงมากนะ กุ้งสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยเนี่ยน่าจะสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนได้นะ โดยประมาณแต่ว่าหัวก็ไม่ชนนะ พอเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บเนี่ย signature ของการ renovate ของ owner หลังนี้นะคะ เขาจะมีนี่เลยทุกคน พื้นกระเบื้องนะคะ ทางเดินนะคะ ในห้องโถงรับแขกจะเป็นลายขาวดำนะคะ ตัดกันแบบนี้เลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะรู้ว่าของใครแต่เราไม่บอกนะคะ เพราะเราจะเป็นคนขายเขาเองค่ะ แล้วก็ฝ้าเพดานทุกคนสังเกตดูจะเป็นฝ้าหลุมนะคะ มีไฟนะคะ สี warm ซ่อนอยู่ด้านในทำให้ตัวบ้านหลังนี้ดูอบอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับโถงห้องรับแขกก็ค่อนข้างที่จะยาวนะคะทุกคนตรงนี้มีมุมปลั๊กไฟให้สามารถวางเป็นโต๊ะทีวีตรงนี้มุมโซฟาตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็เขามีด้วยกันสองนอนสองน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อนนะคะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งจะอยู่ตรงกับบริเวณหน้าบ้านนะคะ ประตูนี่ก็คือจะเป็นประตูบานไม้แบบนี้เลยนะคะ สีสวยงามเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเจอกับห้องนอนห้องที่หนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะสว่างมากๆ เพราะว่าเขามีประตูหน้าต่างกระจกตรงนี้ทุกคนทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะทำให้เรารับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องค่อนข้างเยอะ ถ้าสมมุติว่ากลัวว่าจะร้อนนะคะกลางวันอยู่ไม่อยากเปิดแอร์ก็สามารถเปิดประตูบานสไลด์ตรงนี้ออก เพื่อทำให้ลมมัน flow เข้าทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยนะคะ พื้นกระเบื้องตรงนี้ก็เป็นลายหินสีขาวแบบนี้เลยสวยมากค่ะทุกคนนะคะ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ แต่ว่าห้องน้ำเขาจะแยกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะนะคะ sizing ก็คืออาจจะเล็กลงมากว่าสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีประตูหน้าต่างบานกระจกตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นบริเวณข้างบ้านของเราได้นะคะ นี่เลย และเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะทุกคน ห้องน้ำบ้านหลังนี้มีสองห้องนะคะ ปกติเนี่ยถ้าจะเป็นห้องนอนใหญ่หรือ master bedroom จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวใช่ไหมคะ แต่หลังเนี้ยไม่มีนะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างนอก ซึ่งมันเป็นห้องน้ำที่แบบแขกสามารถเข้าได้ สามารถเลือกเข้าได้ทุกคนมันคือสองห้อง นะคะสองห้องติดกันตรงนี้เลย ซึ่งเขาก็มีการดีไซน์ตกแต่งที่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันค่ะ นี่ห้องน้ำก็ไซส์ประมาณเท่านี้นะคะทุกคน ซึ่งมีการปูกระเบื้องนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะคะ ยาแนวสีดำก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานในห้องน้ำต่างๆ ถือได้ว่าครบถ้วนนะคะ แต่ว่ากุ้งชอบนะคะ ตรงกระเบื้องตรงบริเวณที่อาบน้ำตรงนี้มาก มันทำให้บ้านหลังนี้ดูแพงมากค่ะทุกคนนะคะ เป็นกระเบื้องลายแบบนี้ทุกคน ซึ่งจะหยาบๆนิดนึงนะคะ ซึ่งสวยมาก มันให้อารมณ์เหมือนเราไปนอนแบบเป็นพวกโรงแรมพูลวิลล่าต่างๆนะคะ มีโซนอาบน้ำพร้อม rain shower แล้วก็ตรงฝ้าตรงนี้ค่ะทุกคน เหมือนวิลล่าที่เราไปนอนเลยนะ มันจะเป็นฝ้าหลุม แล้วก็มีไฟสี warm ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องนึงก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ ดีไซน์เหมือนกันเลย อาจจะแตกต่างกันตรงแค่ลายกระเบื้องนะคะทุกคน ตรงนี้แค่นิดเดียวเอง ถ้าสังเกตดูนะเนี่ย ห้องนู้นมันจะเป็นกระเบื้องหยาบ แต่ว่าอันนี้ก็คุมโทนนะคะ คุมโทนแต่ว่าไม่ได้ลายเดียวกันนะคะ มีความคล้ายคลึงนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูโซนของห้องครัวกันต้องบอกเลยนะคะว่าครัวบ้านหลังนี้ใหญ่มากชอบมากนะคะแล้วก่อนจะไปโซนครัวเราก็จะเจอกับประตูนะคะบานสไลด์ตรงนี้ก่อนนะคะเวลาที่ทำอาหารกลิ่นอาหารจะได้ไม่เข้าไปกวนในห้องรับแขกทุกคนและนี่คือโซนห้องครัวของเขาค่ะ คุณผู้ชมใหญ่มากใหญ่ตั้งแต่บริเวณที่พี่ช่างกล้องเขายืนถืออยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วมุมนี้นะคะเราสามารถ ดีไซน์ตรงนี้ วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะเวลาทำอาหารเสร็จปุ๊บก็สามารถเสิร์ฟที่โต๊ะตรงนี้ได้เลย วางตู้เย็นได้นะทุกคนรวมไปถึงเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็วางได้เพราะว่ามีการเตรียมเป็นท่อระบายน้ำนะคะก๊อกน้ำตรงนี้ให้คุณผู้ชมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวของเขาอย่างที่บอกไปว่าครัวอลังการมากนะคะเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคนคือยาวมากนะคะวางข้าวของเครื่องใช้ในครัวได้เยอะมากๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์อ่างล้างจานนะคะไซส์ใหญ่มาตรฐานเลยตรงนี้จะเป็นกันเลอะนะคะซึ่งชอบกระเบื้องลายนี้มากเป็นกระเบื้องลายสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมาพร้อมกับยาแนวสีดำสีเทาประมาณนี้นะคะแล้วก็กันเลอะนี่เขาไม่ได้ขี้เหนียวนะทุกคนเขาใส่ยาวไปถึงขอบฝ้าเพดานข้างบนนู่นเลยนะคะซึ่งนู่นเลยยาวไปถึงนู่นค่อนข้างที่จะสวยนะคะแล้วก็ตรงบานเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะสามารถเก็บของได้นี่เขามีการเก็บงานนะทุกคนไม่เหมือนหลังอื่นนะนี่ดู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 สวยมากๆเลยค่ะข้างนอกสวยยังไงข้างในสวยเหมือนกันไม่มีการลักไก่ว่างั้นเองนะคะทุกคนแล้วก็มุมนี้นะคะเป็นประตูที่สามารถเปิดนะคะแล้วก็ผลักออกมาเราสามารถเดินไปบริเวณข้างบ้านของบ้านหลังนี้ได้นะคะซึ่งถ้าใครชอบโอเคค่ะหลังจากที่เราได้ทัวร์ดูตัวบ้านไปด้วยกันแล้วนะคะเดี๋ยวกุ้งสรุปให้คุณผู้ชมอีกทีนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์หลังมุมนะคะเนื้อที่อยู่ที่ยี่สิบแปดตารางวานะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกอยู่ที่หมู่บ้านภูเก็ตแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะคะซึ่งราคาน้องเขาอยู่ที่สามล้านเก้าหมื่นบาทค่ะทุกคนซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้สวยมากใช้วัสดุคุณภาพค่อนข้างที่จะดีนะคะใครได้เป็นเจ้าของหลังนี้ถือว่าโชคดีมากๆและอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้หลังมุมด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็รีบทักทายกันเข้ามาได้และกุ้งมีทีมงานดูแล one stop service ตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันโอนให้เลยนะคะและก็อยากจะกระซิบบอกอีกนิดนึงนะคะว่าตัวกุ้งเองเนี่ยรับนะคะรับซื้อบ้านนะคะหรือคอนโดในภูเก็ตนะคะไม่เกี่ยงสภาพเลยถ้าใครที่อยากจะขายหรือผ่อนต่อไม่ไหวนะคะสามารถทักทายเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะคะวันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ